ว่าแห้ง
บ่พอซื้อ กูบ่อยากซื้อเลยว่ะ ไปบ่หั้น บ่ทันได้ขวดเบิ่งหัวมัน แล้วเอาใบให้เขา เขาซื้อไป เขาขวดเอาใบมันเอา
ไอ้พวกจูดที่บ่นี่ <laughs> เสี่ยงไว้บ่ บ่ย้านแต่คนลักบ่
ป้านี่แหล้วเสี่ยงว่าหดสวนได้เนาะ
โอ้ เสี่ยงถนนบ่อยู่นี่
เออ แต่ข้าวหดสวนได้
ฮะ เอาบ่ไปเรียนนำบ่
ไปนี่เนี่ย ทำงานอยู่บ่ล่ะ
ไปทำงานหรือเปล่ากัน ไปทำงานหาเงินบ่ สิมีแน่ โลกอีก ผู้นี้ก็ได้ โอ้ย กลับมาได้อยู่เนาะ
ว่ามันกินข้าวแซ่บอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย แซ่บ เดี๋ยวนี้เริ่มแซ่บอยู่
มันไปเบิ่งมันจ่อยคือเก่าอยู่บ่ มันอ้วนขึ้นมาแน่แล้วบ่
โอ้ จิกสิว่าข้อยก็แนมบ่ออก เบิ่งอยู่นำลาวคู่มื้อเนาะ
จักแหล้ว ป้าตาบ่ดีเนาะ ตาบ่เห็นหุ่งปานใด คันเบิ่งส่ำนี้จักอยู่
โอ้ เบิ่งส่ำนี้
เออ คันเบิ่งไกลกว่าหั้นบ่จัก
โอ้
แข้วก็บ่มีนี่
เบิดแล้วบ่ ไอ้บ่คือบ่มาแข้ว แขนคอคือข่อยปอง
มีอยู่เด้ เอาไว้ให้มัน บ่เอาไปเด้
แข้วอีพ่อ โอ้ย ยังส่งปิดทองไว้ปอง ส่งปิดทองบ่
เอาใส่กระเป๋าเงินไว้เด้อ
เดี๋ยวว่า
นี่ นี่ นี่ว่านหอมนี่เอาใส่กระเป๋าเงินไว้ เอา
โอ้ย สบายใจ
ใส่กระเป๋าเงิน
นี่ นี่
กระเป๋า ใส่กระเป๋าเงิน
นี่ นี่ นี่
เอาใส่ไว้ อย่าเอาออก หมู่ฮักหมู่หอม กันได้เบิดซุแนว
หอม
นี่ ตัวนี้ก็ให้เอาใส่กระเป๋าไว้ บ่ให้ใส่นี่
โอ้ย นี่
ใบ 10 แต่ข้าวแต่สิได้
โอ้ เจ้าคือมีปะ
เอาก็มีตัวเนาะ จ่งไว้ให้หลาน
โอ้
ให้ผู้ละคน สิให้หลาน
ไอ้ยังก็เอ็มร้อยกูได้หัวบ่
จ่งไว้เป็นมูลเป็นมั่ง เป็นขวัญถง บ่ให้เงินขาดถงขาดไถ่
ครับ ครับ
จ่งไว้ บัดทาอีน้ำมาก็จังสิอันนั้นให้มัน
โอ้ เจ้าเก็บไว้หลายบ่ปะ
เออ เก็บบ่หลายแล้ว พอได้ให้หลานนี่แหละ สิให้เบิดทุกคนละลูกหลาน
มื้อแลงผมจะมาหา
<laughs> มาหาแล้วมันบ่ไป บอกมันอยู่ได้เมื่อวานนี่ อันบักอันเนี่ยมันสิไปอยู่ว่ามื้ออื่น ไปอยู่ว่าสิเมืออยู่ว่าซั่น บอกมาหาป้านี่เด้อ มันบ่ได้ยิน มันเอาเงินค่าน้ำมันมาให้พ่อลุงเพิ่น
โอ้ บ้านบ่
เออ
มันคือหอม หมองเขาเป็นตกกองกระทะบ่เนาะ หัวนี่แหม
เออ นั่นล่ะ
น้ำหอมเด้อเนาะ
กันผีกัน นั่นได้เบิดเด้หั่น เขาเจ้าเอาใส่ไปสรงพระ
โอ้ย แม่นอยู่ดอก เขาหอมเลยว่ะ
เออ ใส่สรงพระสรงเจ้า ว่านหอม
โอ้ย เจ้าปลูกไว้หลายบ่
มันเป็นยาหลายห่างอยู่ มันเป็นยา จั่งว่ายามลูกยามหลานไปหั่นไปนี่ ให้เอาใส่ถุงไปนำ แต่ว่าเขาปีมาของหั่นบ่ได้ขวดเบิ่งหัวมัน แล้วเอาใบให้เขา
หว่านบ่มีบ่
เออ บ่ เทิงมันก็สิกู้แล้วล่ะว่าธรรมดาเดือน 12 มันถึงบ่ทันแห้งนะ เลยขวดเบิ่งมื้อนี้ว่าขวดกันนะ เอาให้บักเยี่ยมกันนะว่า เลยขวดแล้วเป็นหัวอยู่ตัวนี่ว่าเลย
แม่นอีหลีบ่
เลยมีหัวอยู่
เก็บไว้ เก็บไว้ก่อน แบ่ง 10
เอาใส่กระเป๋าเงินนั่นไว้
เดี๋ยวข้อยเอาไปใส่อยู่กระเป๋าเงิน
โอ้ กระเป๋าเงินเจ้าของเอาใส่ไว้
โอ้ ของนี้ป้าหนูหลายแท้วะ
บ่ให้ เอาเป็นขวัญถุง ให้ฮุ่งให้เฮืองนำหน้าที่การงาน คนบ่ลืมบุญลืมคุณพ่อแม่มันเจริญอยู่ดอก